ระวังสิ่งสำคัญเลยนะครับ บัตรสีม่วงนั่นคือปัญหา นะครับ
ค่ะ
ทุกคนที่ชมอยู่บัตรสีม่วงคุณต้องมั่นใจนะครับ ว่าคุณจำได้ว่าในเขตของคุณเนี่ยเป็นใคร และอยู่เบอร์อะไร และเป็นพรรคอะไรเพราะเมื่อเข้าไปข้างในในบัตรไม่มีชื่อสส
ค่ะ
ไม่มีนามสกุลสสไม่มีพรรคด้วย ผมเข้าไปในคูหาแล้วผมยังอึ้งว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆเหรอ มันมีแค่หมายเลขจริงๆแค่นี้เหรอ แล้วบัตรเนี้ยมันสามารถใช้ที่ไหนก็ได้ ผมก็เลยมีความรู้สึกมันหมิ่นเหม่ต่อการที่จะ ส่อเขาเกิดการทุจริตได้ง่ายมาก เพราะมันข้ามไปอยู่ตรงไหนก็ได้ มันไม่ specify อ่ะ มันมีมากกว่านั้นอีกอะซองใส่ไม่ใส่ มั่วไปหมดออกจากซองใส่ซอง โอ้ย ผมบอกเลยนะ ถ้าได้คุณประยุทธ์มาอีกผมก็ไม่แปลกใจครับ อืมผมก็รอคุณประยุทธ์เป็นนายกแล้วกันนะ ก็ไม่เป็นไร อยากมาก็มา แต่ผมว่าจะแพ้แตกแต่จะมาผมก็ไม่แปลกฮะเชิญนะตามสบาย
เลือกไปหรือยังคะ
เลือกแล้วฮะเลือกล่วงหน้าครับ เพราะว่าพรุ่งนี้พอดีผมจะเดินทางไปต่างประเทศ นะครับ มีพรรคที่เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะไม่สามารถบอกได้นะครับ เนื่องจากหมิ่นเหม่ต่อรัฐธรรมนูญใหม่ ในการที่ บอกชื่อพรรคแล้วการเลือกตั้งใหญ่ยังไม่ถึง
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวจะทำให้เป็นการโน้มน้าวจิตใจคนก็จะมีปัญหาขึ้นได้ครับ
แล้วเราน้องๆนางงามอะค่ะมีใครที่จะไปใช้สิทธิ์
อ๋อไปกันหมดทุกคนครับบังคับเลยครับเพราะบอกว่าต้องห้ามพลาดแล้วก็ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปน้องๆจะรณรงค์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กให้ทุกคนไปเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ นี้แล้วก็ต้องฝากระมัดระวังสิ่งสำคัญเลยนะครับ บัตรสีม่วงนั่นคือปัญหา นะครับ
ค่ะ
ทุกคนที่ชมอยู่บัตรสีม่วงคุณต้องมั่นใจนะครับ ว่าคุณจำได้ว่าในเขตของคุณเนี่ยเป็นใคร และอยู่เบอร์อะไรและเป็นพรรคอะไรเพราะเมื่อเข้าไปข้างในในบัตรไม่มีชื่อสส
ค่ะ
ไม่มีนามสกุลสสไม่มีพรรคด้วย ใครขี้ลืมแล้วผมก็สงสารคนที่แบบผู้หลักผู้ใหญ่คนสูงวัยอ่ะผมว่าจะลำบากมาก สมมุติว่ามีอยู่ยี่สิบ ยี่สิบแปด เบอร์อ่ะแต่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อืม
บัตรสีม่วงคือบัตรไม่มีอะไรเลยนะครับ บัตรสีม่วงคือบัตรไม่มีอะไรเลย ผมเข้าไปในคูหาแล้วผมยังอึ้งว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆเหรอ มันมีแค่หมายเลขจริงๆแค่นี้เหรอ แล้วบัตรเนี้ยมันสามารถใช้ที่ไหนก็ได้ ผมก็เลยมีความรู้สึกมันหมิ่นเหม่ต่อการที่จะ ส่อเขาเกิดการทุจริตได้ง่ายมาก เพราะมันข้ามไปอยู่ตรงไหนก็ได้ มันไม่ specify อ่ะ ถ้ามันมีชื่อ เช่น เขตนี้อ้าวชื่อกอไก่นามสกุลนี่นี่นี่พรรคเนี้ยมันสามารถมันไม่สามารถจะเอาไปใช้จังหวัดอื่น หรือเขตอื่น อันเนี้ยมันไปที่ไหนก็ได้ ต้องระมัดระวังแล้วก็ผมไม่รู้จะระวังยังไง ก็ขอร้องไปทาง กกต.แล้วกัน
ค่ะเนี่ยมีดราม่า
กกต.ก็ยังก็ไม่น่าจะดูแลได้อีก ขอร้องทุกท่าน ไปจับสังเกตพิรุธให้ดี แล้วก็สิ่งที่จะโปรเทคตัวเองได้คือ เลือก รายชื่อ และพรรคและท่องหมายเลขก่อนออกจากบ้านให้ดี เพราะว่าที่ผมไปไม่มีรายชื่อไม่มีเบอร์ ไม่ไม่ไม่มีรายชื่อไม่มีหน้าไม่มีพรรคหน้าคูหาด้วย
อืมค่ะ
ไม่มีอะไรเลย เดินหน้าคูหาก็ไม่มีอะไรเลยผมได้ถ่ายคลิปไปแล้วแต่ผมไม่กล้าลงว่าเดี๋ยวจะหาว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า ไม่มีบอร์ดไม่มีอะไรเลยที่สมุทรปราการ ไม่มีเลยแล้วพอเข้าไปปั๊บผมนึกว่ามันน่าจะมีใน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 ใบก็ยังดี ในใบก็ไม่มีแล้วผมก็ถาม เออแล้วจำไม่ได้ทำไงครับเขาบอกว่าจำไม่ได้ ก็แล้วแต่บอกเอาไม่มีบอกเลยครับว่า หนึ่งถึงยี่สิบแปดเนี่ยชื่ออะไรพรรคอะไรบ้างไม่มี ใช้โทรศัพท์ได้ไหมใช้ไม่ได้ ทุกคนเนี่ย <coughs> คณะกรรมการที่นั่งเฝ้าคูหาปัญหานี้เกิดตั้งแต่เช้าคุณณวัฒน์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันกกตจังหวัดทำไมไม่อนุญาต ให้ติด ว่าที่สสว่าใครเป็นใครพรรคอะไรอยู่หน้าคูหาและ อันนี้ต้องโทษกกตส่วนกลางพิมพ์บัตรสีม่วงโดยไม่มีชื่อนามสกุลและพรรค เละ
ต่อค่ะพี่วนา
แล้วผมก็สารภาพหน่อยได้ไหม
ค่ะได้ค่ะ
ผมเลือกหมายเลขผิด
เอ้า ก็คือ
และเลือกพรรคถูก
เอาเลือกพรรคถูกแต่หมายเลขผิด
เพราะพรรคอ่ะมันอีกใบหนึ่งมันต้องเขียนชื่อพรรคมันไม่มีช่องหมายเลข แต่ไอ้ช่องหมายเลขอ่ะมันกลลวงมาก
อืม
ลวงจริงๆลวงจนผมงงเองเลยอ้าว ในเมื่อใบบอกก็ไม่ได้ป้ายก็ไม่ติด พนักงานก็รูดซิปขอดูเป็นชาร์ตตัวอย่างได้ไหมเพราะว่าคนติดผมเนี่ยสามคนอ่ะ ไม่รู้หมดเลยแล้วผมก็ไม่รู้แล้วผมก็ไม่อยากจะทำอะไรที่มันเสียบรรยากาศในคูหาผมก็ยกมือถาม เขาก็บอกว่าอะไรก็ไม่ได้สักอย่างบอกเฮ้ยนี่เรามาเพื่อประชาธิปไตยเราต้องเคลียร์จนจุดสุดท้าย แต่เราไม่ได้มาสอบชิงทุนนะที่จะต้องแบบ ต้องทำการบ้านมาอย่างหนักหน่วงต้องแบบ ต้องแบบต้องเล่นเกมกับคุณว่าอย่าให้พลาดนะ คุณหลอกเกมนี้เราต้องไปเกมนั้นมันนี่ตกลงว่า เกือบ หกพัน ล้านบาท เราได้มาแค่นี้จริงๆนะ
แล้วดราม่ากกตค่ะพี่วัดพี่ณวัฒน์เห็นไหมคะในทวิตเตอร์ที่เขาแบบว่า จากอีกเขตหนึ่งพอไปอยู่ข้างหน้างานเจ้าหน้าที่เขียนเป็นอีกเขตหนึ่งพี่ณวัฒน์มองเรื่องนี้ยังไง
ใช่ มันมีมากกว่านั้นอีกอะ
ค่ะ
ซองใส่ไม่ใส่มั่วไปหมดออกจากซองใส่ซอง โอ้ยผมบอกเลยนะ ถ้าได้คุณประยุทธ์มาอีกผมก็ไม่แปลกใจครับอืม
อืม
ผมก็รอคุณประยุทธ์เป็นนายกแล้วกันนะ ก็ไม่เป็นไรอยากมาก็มา แต่ผมว่าจะแพ้แตกแต่จะมาก็ผมก็ไม่แปลกฮะเชิญนะตามสบายคือบอกเลยนะคนไทยเตรียมตัวได้เลยอ่ะ ผมขอรณรงค์ให้ทุกคนไปเลือกตั้งอันนี้เป็นหน้าที่ทุกคนต้องไป นะฮะอย่านอนหลับทับสิทธิ์เด็ดขาดแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือ เลือกพรรคเนี่ยคุณไปได้อยู่แล้วในในใบมันมีชื่อพรรคเลือกสสมันไม่มีอะไรเลย คุณต้องมั่นใจว่าเขตคุณเนี่ยสสชื่ออะไรนามสกุลอะไรเบอร์อะไรพรรคอะไร ห้ามจด ห้ามเอามาดู ห้ามเปิดมือถือ เขาเรียกว่าสอบข้อเขียนนะฮะ
อืมโอเคค่ะพี่ณวัฒน์ฝากแฟนๆนางงามแล้วก็คนที่ดูอยู่หน่อยค่ะ
ก็ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่หน้าที่เราต้องไปนะอันนี้เรื่องจริง นะฮะเราต้องไปแล้วเราไปเลือกตั้ง อย่างเดียวไม่พอเราต้องไปสังเกตการณ์ด้วยเราต้องไปมองด้วยว่ามันมีอะไรผิดปกติ เช่น ผมมองไปในกล่องหย่อน เอ้าบางทีก็ใส่ซองบางทีก็หลุดออกมานอกซองคืออะไรผมก็ไม่เข้าใจแต่ผมก็ไม่กล้าถ่ายภาพว่ามันถ่ายไม่ได้ผมก็สงสัยทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันจะล่อแร่ล่อแร่อะไรขนาดนี้ แล้วงบประมาณ ห้าพันเก้าร้อย กว่าล้าน กล่องหย่อนบัตรเป็นกล่องพลาสติกเหมือนกล่องพลาสติกใหญ่ใส่เสื้อผ้าไปขายโบเบ้ อืม ไม่มีกุญแจไม่มีอะไรที่มัน ยิ่งใหญ่เลยอะเป็นกล่องพลาสติกอะ
ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้พี่ณวัฒน์อยากฝากอะไรถึงกกตไหมคะถึงการทำงาน
โอ้ยฝากไม่ทันแล้วครับตามสบายครับตอนนี้เขาก็บอกแล้วเขาไม่ทันนะเขาทำอะไรไม่ได้เขาก็ต้องปล่อยไป ก็เดือนเดิมครับ Thailand only ฮะโอ้โถเอ้ยจะบอกให้เลยนะแบบ วัสดุให้มันดีกว่านี้หน่อย อลูมิเนียมหรืออะไรใสๆกุญแจมีรหัสล็อกอย่างนี้ตั้งรหัสมาเลยถ้าไม่ใช่เจ้าของรหัสนี่ไม่มีสิทธิ์รู้เลยอย่าใช้กุญแจแบบนี้ เพราะกุญแจแบบนี้ซื้อที่ไหนสะเดาะทีเดียวก็หลุด ต้องเป็นรหัสห้าตัวเลย แล้วก็หมุนเอาเป็นตัวเลขถ้าใครไม่มีรหัสไม่รู้ ไม่มีทางแอบเปิดกลางทาง ไม่มีการผสมผสานอะไรใดทั้งสิ้น ก็ตามอัธยาศัยฮะกกต.ผมว่า กกต.น่าจะแบบได้ก้อนหินเยอะมาก
อืม
เลือกตั้งล่วงล่วงหน้าก็ได้ก้อนหินกันไปบานเบอะ นะฮะก็ไปอ่านก้อนหินละกันถ้าดอกไม้คงไม่มีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ